ต้องใช้เวลาเราต้องหาคนมาคุยหาคนมาป
พอทหารไปอยู่
กลางอยู่แล้วแต่เขาไม่รู้ไม่ชี้
ผู้การเนี่ยก็ ไปแกก็ต้องให้มาแหละถึงให้มาแล้วก็
ค่ะ ธนาคารโทรมานี่ประสานผู้กับเอฟคนโทรประสานเองให้เมื่อวานในฐานะเอฟเป็นลูกศิษย์เขา
มันไม่ใช่ไม่เราไปมองด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้ เราต้องมองกลางกลาง คำตอบเขาก็มีเขาก็แก้ได้เขาแก้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ครอบลึกว่า มันต้องครอบกับเรา
ผมผี
แต่เพิ่มสุดท้ายก็10 เล่ม12 เล่มอยู่ที่แม่ชีสามารถอายัดได้ไม่ได้ยิน
ถ้าไม่จีมารวมด้วยบางทีมันมาต้องผู้บริจาคนั่นแหละ ยังไงเป็น
ถ้าพี่มีนะ
ผู้เสียหาย
ถ้าแบบเข้าไปในนู่นแล้ว
คือเรื่องเจ้าอะไรบัญชีเอาไม่เอาบัญชีแดงคือประเด็น
หน้าเราต้อง
เดี๋ยวเราไม่ได้เดี๋ยว
เอฟแล้ว
เดี๋ยวต้มไข่วัดเนี่ยแต่กลายเป็นจุดแจ้ง
วัตถุที่ดินของ
ถูกต้อง
ชาวบ้านมันยุ่งยากที่
ปีนี้เลยเร็วหกเร็ว
ซึ่งฉะนั้น เพราะว่าเขานิติกรรมวายเมื่อเป็นโอจืนเป็นของเจอรี่แล้ว
ก็ต้องวันถึงให้อ๋อไปเลยจบ ตัวทหารแล้วนะ
เราตัวเล็กๆเราที่ใช้เวลาต้องหาคนกลางเข้ามาใกล้เกลี่ย มาคุยกัน
คือนี่ทำได้แต่ว่า นี่ต่างคนต่างไม่ใช่คือ
รวมไม่จริงอะไร มันน้อยมันครับที่ทำบุญมันเป็นซ่าเลี้ยงปลาก้าช่วงประมาณนี้
มี
พอแต่ต้องเรียกลองเพื่อกลางก้ามี
เราต้องตามพวกก่อน
เป็นจาก
มันมีอยู่แล้วจุดแล้ว รู้ผู้กับรู้ ผู้ใหญ่บ้านรู้
ผู้ใหญ่ง่วนไหม
เจ้าคณะจังหวัดสามผู้อำนวยการสำนักพุทธ หัวดีที่ป้า
ที่เขาตั้งไว้ไปตามหนังสือแต่ที่เขาตั้งไว้คนที่มี
ป้าเดินลงจากรถเสร็จปุ๊บขึ้นทราบว่าอารมณ์มันขึ้นเลยเจอเหตุการณ์มาทีหนึ่งแล้วโดยอดีตประธานคณะกรรมการแกในฐานะที่เคยเข้าวัดได้อย่างสะดวกสบายแกก็ถามว่า ฮัลโหล คนทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยมาตบรถแกพันนี้เลย มาคิดดูว่า หากวัดยุบหรือก็เป็นพนีคนแก่คนสุขภาพไม่ดีมั้งเหรอเดินกว่าจะถึงเนี่ยนี่ไงครับรถเดินคันนี้ในฐานะ เจ้าอาวาสพนักงานเขียนว่าในอำเภอสวีในฐานะประธานทุกอภิบาลอาโภ บังเอิญรถทันที เรือพลเมืองที่เมียเขาให้
ทางผู้ต้องก็เป็นคดี กลับมาคดีตะเปียที่ ทีแรกว่าคนค่ายใช่ไหมว่าทำที่ใช้รถนั่นเป็น10 กว่าแปลงมันนั้นผมคือตรวจสอบ
เลยนะ แต่ถึง คนที่มาสร้างตึกเนี่ยรวยระดับ
ตามไปทีหลังผมว่านะตามไปทีหลังเหรอว่า
น้องหน้าเลย
ก็หลังจากเราเจรจากันมาหลายครั้งแล้วก็ยังหาข้อยุติอะไรไม่ได้ทางผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้ส่งข่าวอะไรกับเราเราก็เลยต้องหายุทธวิธีว่าทำยังไง ความจริงจะได้ปรากฏออกมาเสียทีมันจะได้จบสิ้นเรื่องก็เลยคิดว่าเรามาแจ้งความเอาไว้ในระดับหนึ่ง นะ นี้ก็ยังไม่ได้มีการบันทึกเหตุผลเพราะว่าก็มีคณะกรรมการหลายฝ่าย เขาก็บอกว่า ควรที่จะมีการเจรจากันดีกว่า แล้วก็ได้ถามป้าว่าถ้าเผื่อทางกรรมการเขาจะประสานให้ทางวัดมาคุยกันเนี่ยตกลงไหมป้าก็เลยบอกว่าก็ดีเพราะว่าอยากจะคุยอย่างนี้มานานแล้ว
ครับ
ทางกลุ่มก็คือให้ทางวัดเนี่ยได้มาตอบคำถามเรา ที่เราสงสัยอยู่ทั้งหมดอะค่ะ นะส่วนจะจริงหรือไม่จริงนั้นก็ต้องตอบกันก่อนแล้วถึงจะทราบ ต้องการทราบจากปากคำของพระอาจารย์พระครูสุธรรมวีราจารย์กับแม่ชีเชอรี่อะค่ะ
ครับแต่ว่าคือวันนั้นจะเป็นในรูปแบบของการประชุมเนี่ยจะเป็นลักษณะรูปแบบไหนครับ
ก็คงเป็นในรูปแบบของต้องการให้มีคณะกรรมการมาด้วย แล้วก็มีทางฝ่ายวัดแล้วก็ทางฝ่ายกรรมการของพวกเราซึ่งเป็นแกนนำกันอยู่แล้ว แล้วก็จุดสำคัญก็คือผู้ที่มีอำนาจในการที่จะตัดสินให้มันเสร็จสิ้นได้ในวันนั้นหลังจากที่เราพูดคุยกันแล้วเราอยากจะจบเร็วๆค่ะเราไม่อยากยืดเยื้อ
ครับแต่ถ้าเกิดวันนั้นตกลงกันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยแต่ว่าจะมีการคุยกันนอกรอบต่อไปไหมครับ
ถ้าถึงวันนั้นมันก็คงจำเป็นแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้คณะกรรมการพยายามที่จะ ให้มันจบในวันนั้นนะคะ